ท้าทายดินแดนพระเจ้าตอนที่ สี่สิบเอ็ด เตาปรุงยามังกรเพลิง หยกโลหิตมังกรเพลิง เฉินเซี่ยงตื่นตกใจ เตาปรุงยาธาตุหยางไม่ได้สร้างมาจากธาตุหยาง แต่สร้างจากหยกโลหิตมังกรเพลิง เพียงแค่ชื่อของมัน หยกโลหิตมังกรเพลิง คือหยกที่เกิดจากการรวมตัวกันของโลหิตมังกร ตามตำนาน มังกรคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โบราณที่ถือครองอำนาจเหนือกว่าพิภพและสวรรค์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีผู้ใดเคยพบมัน หยกโลหิตมังกรเพลิง เกิดจากการแช่หยกลงในโลหิตมังกร ไม่เพียงมันไม่สามารถทำลายได้ แต่มันยังแผ่ปานเพลิงแปลกๆที่เป็นประโยชน์ต่อเม็ดหญ้าออกมา เตาปรุงยานี้คืออุปกรณ์มังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ หลังจากกล่าวจบ ด้วยแก้มของซู่เหมยเหยาเปลี่ยนเป็นสีแดงระเลือกเล็กน้อย ท่าทางของนางดูตื่นเต้นอย่างมาก แม้กระทั่งสาวงามที่เย็นชาราวกับน้ำแข็งอย่างเปยยูอยู่ ผู้ที่ปกติจะมีสีหน้าที่เยือกเย็นยังดูตื่นเต้นเช่นกัน เฉินเซี่ยงรู้ว่าเตาปรุงยานี้น่าเกรงขาม แต่เขายังคงสับสน เขาพึมพำ มันน่าเกรงขามยังไงนะ ซู่เหมยเหยากล่าวด้วยท่าทางชวนทะเลาะ เจ้าหนู เจ้าเพิ่งได้กำไลชิ้นโตในโลกแห่งการต่อสู้ใบนี้ อุปกรณ์เวทมนต์ต่างๆ แบ่งออกเป็นอุปกรณ์วิญญาณ และอุปกรณ์ล้ำค่า แต่ในระดับสวรรค์เบื้องบน อุปกรณ์ต่างๆ ถูกสร้างขึ้นโดยผู้เป็นอมตะ จะแบ่งเป็นอุปกรณ์ระดับนิรันดร์ และอุปกรณ์ระดับศักดิ์สิทธิ์ อุปกรณ์ระดับศักดิ์สิทธิ์นั้น สร้างขึ้นโดยการเพิ่มชิ้นส่วนมังกรเข้าไป ในระหว่างกระบวนการสร้างของอุปกรณ์เหล่านั้น ในจำนวนอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด หยกโลหิตมังกรเพลิง ถือได้ว่าน่าเกรงขามที่สุด ปากของเฉินเซี่ยงกระตุกเล็กน้อย สำหรับเขาแล้วนี่เป็นสิ่งที่ยากเกินจะเชื่อ นี่ นี่คือเตาปรุงยาจากสวรรค์ นี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ถ้ามังกรปรากฏตัวขึ้นในดินแดนแห่งนี้ เช่นนั้นโลกทั้งใบคงจะถูกทำลายจนย่อยยับจากอำนาจที่มังกรปลดปล่อยออกมา นั่นเป็นเพราะโลกใบนี้ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งแบบนั้นได้ แต่อยู่ๆกล่าว มังกรจริงๆหรือ เฉินเซี่ยงกลืนน้ำลาย นิ้วมือเรียวขาวราวกับหยกของซู่เหมยเหยาปัดเส้นผมบนหน้าผากของเฉินเซี่ยง พลางกล่าวอย่างเนิบนาบ แน่นอน ถ้าเจ้ามีโอกาสออกจากดินแดนแห่งนักสู้ใบนี้ และได้ไปยังดินแดนที่มีระดับสูงกว่า เจ้าก็จะรู้ตัวว่าตัวเจ้านั้นเปรียบได้ดังฝุ่นผง ข้าจะกลับเข้าไปข้างใน ข้าไม่สามารถยืนอยู่ต่อหน้าหยกโลหิตมังกรเพลิงได้จริงๆ ศิษย์น้องฝากเจ้าชี้แนะเขาเรื่องวิธีการรับมืออุปกรณ์มังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ด้วย เมื่อกล่าวจบไปอยู่ๆก็หายกลับเข้าไปในแหวน ในเวลานี้ซูเหมยเหยาอารมณ์ดีมาก ใบหน้าของนางประดับด้วยรอยยิ้ม นางดูมีเสน่ห์และงดงามอย่างมาก เอาเตาปรุงยาออกมาและหยดโลหิตของเจ้าลงไป หลังจากเฉินเซี่ยงเอาเตาปรุงยาธาตุหยางออกมา เขาใช้กระบี่ขนาดเล็กเฉือนที่นิ้วมือ เพื่อให้โลหิตหยดลงไปสัมผัสที่เตาปรุงยา พลันปรากฏแสงสีแดงประกายออกมา ในเวลานี้ข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาลไหลทะลักเข้าสู่สมองของเขา เฉินเซี่ยงยืนขึ้นด้วยความตื่นเต้นอย่างฉับพลัน เตาปรุงยานี้เรียกว่าเตาปรุงยามังกรเพลิง มันถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคนที่มีนามว่าหยานหลงจื้อ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้น เตาปรุงยานี้ช่วยให้นักปรุงยาควบคุมอุณหภูมิภายในได้อย่างดียิ่งขึ้น นอกจากนี้มันยังเสริมความแข็งแกร่งในเปลวเพลิง ด้วยเปลวเพลิงที่ได้รับจากหยกโลหิตมังกรเพลิง จะเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงที่เป็นประโยชน์ต่อการปรุงยา ส่งผลให้สกัดกลั่นเม็ดยาได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ในขณะที่พูดถึงเรื่องนี้ เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขากล่าว ส่วนที่พิลึกที่สุดคือสิ่งนั้น ไม่เพียงมันจะลดเวลาในการสกัดกลั่นเม็ดยาลงได้ แต่มันยังมีหยินหยางทวนกระแสที่สามารถเพิ่มการไหลเวียนของเวลาภายในเตาได้ ได้ยินเช่นนั้น ร่างอันสง่างามของซู่เหมยเหยาพลันสั่นสะท้านเล็กน้อย นางมองไปยังดวงจันทร์พลางพึมพำ ศิษย์พี่และข้าไม่ต้องรอคอยอย่างยาวนานเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งของพวกเราแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้ว ใครคือหยางหลงจื้อ บุคคลที่สร้างสรรค์อุปกรณ์เช่นนี้ สมควรที่จะมีชื่อเสียง แต่ข้ากลับไม่เคยได้ยินชื่อของเขา เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าว พี่เหมยเหยา แน่นอนว่าท่านต้องไม่เคยได้ยินบุคคลที่มาจากสวงสวรรค์ ปกติแล้วข้าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วยามครึ่งในการสกัดกลั่นเม็ดยาชำระไขกระดูก แต่ตอนนี้ข้าคิดว่าข้าสามารถสกัดกลั่นมันได้เพียงครึ่งชั่วยามก็ถือว่ามากแล้ว เฉินเซี่ยงถือเตาปรุงยามังกรเพลิงไว้ในมือ ทั่วทั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งหวัง เช่นนั้นดูเหมือนว่าข้าและศิษย์พี่คงจะไม่ต้องรอนานหลายปีเพื่อฟื้นคืนความแข็งแกร่งของพวกเรา ดวงตาที่งดงามกำลังจ้องมองไปยังเฉินเซี่ยงพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า นางดูทรงเสน่ห์และชวนให้หลงใหลยิ่งนัก เฉินเซี่ยงสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวชั่วครู่ พลางกระแอมสองครั้ง พร้อมกล่าว ข้าจะช่วยพี่สาวทั้งสองฟื้นฟูความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุด เช่นนั้นแล้วน้องเล็กอย่างข้าก็จะมีความสุขมากเช่นกัน ข้าจะพยายามอย่างหนักเพื่อพวกท่าน ซู่เหมยเหยาเดินเข้าไปใกล้เฉินเซี่ยง ด้วยมือที่ละเอียดอ่อนของนางประทับลงบนแก้มของเฉินเซี่ยง กลิ่นหอมราวกับกล้วยไม้แรกแย้มลอยออกมาจากร่างกายของนาง นางจ้องมองเฉินเซี่ยงคล้ายยั่วยวนพลางกล่าวอย่างน่ารัก เจ้าคือสิ่งล้ำค่าอย่างแท้จริง พี่สาวคนนี้เริ่มชอบเจ้ามากขึ้นเล็กน้อยแล้วนะ น้ำเสียงนุ่มนวลชวนฝัน ความรู้สึกจากการถูกบีบเค้นด้วยมือที่นุ่มนวลและละเอียดอ่อน เฉินเซี่ยงทำได้เพียงกลืนน้ำลายพลางหัวเราะแห้งๆ จากนั้นกล่าว พี่เหมยเหยา ข้าต้องฝึกฝนแล้ว ในตอนนี้ข้ามิอาจใช้ประโยชน์จากเตาปรุงยานี้ได้มากนัก ฉะนั้นข้าต้องแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ ซูเหมยเหยายิ้มพร้อมพยักหน้า นางประทับรอยจูบลงบนแก้มของเฉินเซี่ยง และกลับเข้าไปในแหวนทันที ทิ้งให้เฉินเซี่ยงตกอยู่ในอาการมึนงงเพียงลำพัง ผ่านไปครู่หนึ่ง เฉินเซี่ยงแตะที่แก้มของตน หัวใจของเขาในตอนนี้เต้นโครมครามมากขึ้นเรื่อยๆ คิดไม่ถึงเลยว่าสาวงามร่วมเมืองเช่นซูเหมยเหยาจะจูบเขา เขาเคยมีภาพในจินตนาการเกี่ยวกับสาวงามทั้งสอง เนื่องเพราะเขารู้ว่าซูเหมยเหยาและเป่ยหยูหยูไม่เพียงงดงามไร้ที่ติ แต่ยังแข็งแกร่งมากอีกด้วย ดังนั้นจึงได้แต่จินตนาการถึงพวกนาง แต่ใครจะคิดเล่า หนึ่งในจินตนาการเหล่านั้นกลับกลายเป็นเรื่องจริง นางคือเหยาจิง ผู้ที่ทำให้จิตใจของข้าปั่นป่วนวุ่นวายอย่างแท้จริง เฉินเซี่ยงแอบบ่นอยู่ในใจ แต่เวลานี้เขามีความสุขเป็นอย่างมาก ด้วยการที่ได้ใกล้ชิดสตรีย่อมเป็นอะไรที่คู่ควรกับความสุขอย่างแท้จริง ปกติแล้วเฉินเซี่ยงวางแผนที่จะฝึกฝนทักษะในช่วงกลางคืน แต่ตอนนี้เขากำลังสกัดกั้นเม็ดยาแทน ด้วยเตาปรุงยามังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ เขาต้องการจะทดสอบมันในทันที เฉินเซี่ยงมีสมุนไพรวิญญาณมากมาย ในตอนนี้เขากำลังสกัดกั้นเม็ดยาชำระไขกระดูก เมื่อเขาใส่สมุนไพรลงไปในเตา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเตาล้วนปรากฏขึ้นในความคิดของเฉินเซี่ยงอย่างแจ่มแจ้ง แม้กระทั่งรายละเอียดต่างๆของสมุนไพรยังกระจ่างใสราวกับผนึกแสง ในเวลานี้เฉินเซี่ยงเพียงถ่ายเทปราณลงไปในเตาปรุงยา และควบคุมอุณหภูมิของมันตามที่เขาต้องการ สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เองก็ถูกใช้เพียงเล็กน้อย เขาสามารถรับรู้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นภายในเตาปรุงยา และเพ่งพิจารณาไปทั่วทั้งเตาปรุงยาได้ นี่ถือเป็นการฝึกฝนสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกัน เฉินเซี่ยงประจักษ์ในทันทีว่าตัวเขาได้รับเตาปรุงยาที่ดียิ่ง ระหว่างการปรุงยาผลลัพธ์ที่ได้เพิ่มพูนเป็นเท่าตัวด้วยความพยายามเพียงครึ่งเดียว เมื่อเทียบกับการปรุงยาแบบปกติทั่วไป กล่าวได้ว่าเฉินเซี่ยงสามารถใช้เตาปรุงยามังกรระดับศักดิ์สิทธิ์เพื่อสกัดกั้นเม็ดยาได้โดยไม่ต้องพยายาม ครึ่งชั่วยามผ่านไป ในที่สุดเขาก็สกัดกั้นเม็ดยาชำระไขกระดูกแล้วเสร็จ พร้อมกับเม็ดยาสี่เม็ดต่อสมุนไพรหนึ่งชุด ปกติแล้วเฉินเซี่ยงมักจะสกัดกั้นเม็ดยาได้สามเม็ด แต่ด้วยความช่วยเหลือของเตาปรุงยามังกรเพลิง เขาสามารถดึงเอาประสิทธิภาพทั้งหมดของสมุนไพรมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งการเร่งเวลาแปลกๆของเตาปรุงยายังช่วยให้เขาประหยัดเวลาได้มากขึ้น ทุกกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นรวดเร็วขึ้นกว่าปกติ เพียงแค่กระตุ้นกฎเกณฑ์บางอย่างภายในเตาปรุงยา มันก็จะมีการดูดซับปราณแท้จริงของเขาจำนวนมาก น้องชาย ตอนนี้เจ้าสมควรเริ่มสกัดกั้นเม็ดยารัศมีปราณได้แล้ว มันจะช่วยให้เจ้าบรรลุขอบเขตนักสู้ระดับเจ็ด รัศมีแท้จริง เจ้าควรรู้ว่าผู้คนทั่วไปไม่เหมือนกับเจ้าที่มีความสามารถในการสกัดกั้นเม็ดยารัศมีปราณได้จำนวนมาก ซู่เหมยเหยากล่าวในกระแสจิตด้วยน้ำเสียงน่ารัก ในสายตาของเหล่านักปรุงยา เม็ดยารัศมีปราณค่อนข้างยากที่จะสกัดกั้น เพราะมันคือเม็ดยาระดับมนุษย์ขั้นสูง นักปรุงยาหลายคนต่างไม่ต้องการสกัดกั้นมัน แต่เฉินเซี่ยงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะตอนนี้เขามีเตาปรุงยามังกรเพลิงแล้ว เอาล่ะครับ ก็จบกันไปอีกตอนแล้วสำหรับการผจญภัยของเฉินเซี่ยง ในท้าทายดินแดนพระเจ้า ลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ